มาแล้วจูงสัตว์เลี้ยงมือเดี๋ยวนี้ <laughs> ตายแล้วเหมือนเลยจูงแมว
จูงแมว
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ rov
มาแล้วจูงสัตว์เลี้ยงมือเดี๋ยวนี้ <laughs> ตายแล้วเหมือนเลยจูงแมว
จูงแมว
จูงแมวหรือจูงหมากันกูงงอี
ลีสัตว์เลี้ยงไปกลางไป
นั่นไงจูงสัตว์เลี้ยงอยู่
อืม
มาแล้วอี อีกระเทยอุ้ยมันดูดเลือดมาด้วยเหรอ
การน่าจะตีอ่ะได้จะได้เลือด ไม่ใช่
เอ๊ะมันหายมึงมึงบับแดงบับแดงมาหน่อย
นึกพักทีกำลังมา
อีนี่ทำหลับขวมอะ ตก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 
ดูนะ
เนี่ยกูว่าแล้วเวลามาโดนเย่เย่นะอีปอมมันจะเป็นลักษณะนี้เลย นี่กูฝากพิษไว้ให้มึงค่ะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ได้เวลาทำมาหากินเนาะ เต็มหัวเพื่อนกูเลยค่ะ ฟาร์มมันเอ้ยฟาร์มมันอะ support มันหายอยู่เอ้า อีแม่นี่มันออกมาได้ใดเนี่ย มึงนี่ลึกนะ
เพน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 
มึงว่าอีนี่โดนช่ามากพอสมควร
เอาเอาที่อย่างนั้นออกมา
อุ้ยมันมีเลือดแล้วมีเติมเลือดกัน อ๋อ อ๋อเจ็บให้เจ็บมึงบ่ได้มึงเพราะว่า โอ้ยอีดาวทองยังโดนอยู่
กูมีอันที่นะมึงตายแน่อีนาตาเก
นาตา
ด้วย
อียาย่า
ป้อมเลนกลางของเราถูก
กรุณาอย่าทำเพื่อนกูค่ะ
Been defeated.
มาเป็นกระเทยตัวเล็ก
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ๆกูว่าเดอีเพนต้องเอา อีเพนต้องมาเอา
มึงกูลืมอีกกูไปเปิดไมค์ทั้งหมด
เออ
อ๋อมา
เขาน่าจะไม่ได้เปิดเสียงก็ได้
เออใช่น่าจะเป็นมันมีไข่บูมีฮัน อีนาตาย่าเดี๋ยวมึงเจอกู
ไอ้เนี่ยดูเลือด ต้องเจอ
เก็บสแต็กไปเรื่อยๆเข้ามามันบาดสนใจมึงแล้วโอ๊ยโอ๊ยแดง อุ้ย
เลย
ใครไหม อ้าว
คนลบไปลบมามึงว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงดูแลป้อมกูด้วย ควายธนูโอ้ยมึง สัตว์เรียง ส่วนสัตว์หลุดมา อืมอีกระต่ายนี่มึงร้ายกาจ อีมาในกันจ้าปาชี โอ้ยมือแหมน้อยเดียวอ่ะโอ้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอา กระเทยเธอระวังหนามันเอาอันนั้นอยู่เหรอแต่กี้มันน่าจะยกเลิกไปแล้วแหละ ระยะอีนั่นมันยาวกว่ากูอีกมึงระวังเด้อกระต่ายมา
โจ๊กเกอร์
กระต่ายถ้าปักมันน้อยลง
เออโจ๊กเกอร์กระต่ายเธอ
โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์คือมึงอะเนาะ
<laughs>
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ยอีดาตายาอีเวนนี่ ค่อยเหาะมึงมึงถอยกันเด้อเอาอีช่วยอีกัน
รวมตัว
อุ้ย
โอ้ยตรงนั้นมันมีเรื่องแล้ว ถอยมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยเหมือนมันหันลิงเลยอะ ระวังด้วยนะ
ระวังพุ่มไม้ ถอย
เอาไปเอาเลย
An enemy has been defeated.
ไอ้กระถอยถอยมา ทนหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอามันตัวเลดเกม อีนาตยามันต้นเกม
เอา
มันต้นเกมมันกด ได้
Your tower has been destroyed.
มึงแค่ต้นเกมบาดานี่นาตยามึงเลยกดกูยับ
Your team has
โอ้ย
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
จะหนีไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ด้วย ด้วย
An enemy has been defeated. Double kill.
อื ม
สวย
เป็นได้ล่ะเมืองเพน สังหารกระเทยกะ แสดงว่าต้องอยู่ที่ฟ้าแน่ๆเลย
ใช่
มาแล้วโอ๊ยมันมาหากูมันมาหากูจริงๆด้วย อืมอืมเดี๋ยวขอกูแหงกันนี่ก่อน
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ตะกี้หยอก กิกี้กูดีมากเดี๋ยวก่อน
An enemy has been defeated.
ต้องเอาตัดเลือดช่วยเขาก่อนเพราะว่าอีนั่นทำอย่างมาได้ กระเทยระวังนะเดี๋ยวฉันเคลียร์เลยแล้วฉันไปช่วย
Ultimate. Shut down.
อ้อมมันคืออย่างวะ อ๋ออ้อมมันคือฉี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้ได้ได้ก็ได้ก็กูจะต้องเอาป้อมนี้ให้ได้
เพราะมึง
ได้ป้อมแล้ว เพนอยู่ไหนอะแม่ โอเคฉันเห็นเพนละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาซิมึงเอาซิมึงเอาเข้ามามึงเข้ามา กูนี่ตัวละลายแห้งเลยนะเข้ามาค่ะถ้าบัตรตัวโคกอะเข้ามา โอ้บัตร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม
ถอย
อืม
มึงแก้แค้นได้ละ
มันจะตรวจเออละลายแทงนะเข้ามามึงเข้ามาอีดอกทอง กูขอได้ก่อน เพราะกูจำเป็นมากการใช้มานาว
เคย
ได้แล้วได้เลือดมาค่ะมีมานาตัวมา
อ่ะ
อืม อีต้นไม้กับอีต้นไม้เตอะมา มึงละลายแท่งได้อย่างดีแล้วกูบอกเข้ามา กูนี่ลองจากล้อเลี้ยวเลยนะเข้ามา เฮ้ยโทษโทษทำไมนิดนึงระวังฉี่เอาอีเพนก็มา
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืมเป็นได้ล่ะ อืม
เวอร์
ว้ายมึงคลิปหายคลิปตายใครตายกูกะเออกูไกลว่ะ
ครับ
แต่เข้าไปท่านน่ะ มามามาเข้ามาเป็นไงอีดอกทองกูจะละลายมึงเข้ามา อืมเป็นไงมึงแหงขนาดหนึ่งเข้ามาเฮ้ย ดักทอง
แม่
มึงถอยแล้วบอกอีเพนมาแล้ว
ถอย
อืมเป็นไงเนาะเข้ามาอีกแล้วตัวอย่างมึงต้นเกมเฉยๆแหละเข้ามาค่ะ นี่ ได้เวลากระเทยรวมตัว โหดนะกูบอกก่อนอุ้ยกูขอมานามันเลยก็แล้วกัน
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
ถูก ไปเรื่องนิวเรื่องเราได้
เลือดมานาคือแบบ เลือดเด้งฉ่ำๆเลย อ่ะ รวมตัวกัน อืมแต่เข้ามา อย่ามาทำเพื่อนกูเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ใครจะเข้ามาต่อไหมอีอีนี่นะกะอีนี่กะอ๋อเป็นได้นั่น ได้นั่นมา อืม
ดูบ้าน
อืมอีชีกับอีชีแล้วเข้ามา กูเดวอ้อมมาสักไก่เลยเนี่ย อืมเข้ามาค่ะ ได้เวลากระเทยแล้วเข้ามา แต่ถ้าเพนปุ่งมาไต่หมดนะถอยปะ
ถอย
อีนั่นมาไหวละอีตัวเปิดอะ
รวมตัว
โอ้ยกูมาได้ตั้งค่าของแล้วกูออกกระทาสโลทำไมนี่ จ้างมันจะอีออกละ ต่อเกาะต่อ
แบบ
แม้มาแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าวกูโดนกระต่าย ได้ไหมอ่ะ
เอามาไป มานะมานะ
ได้ไหมเออเธอเอาเลยฉันจะเอาของอีลิง
เอาเธอเอามานะเร็ว
เอาไปเขาจะเอาของอีลิง ขอนะคะน้องลิงค่ะ เนี่ยเป็นได
อุ้ยได้ละ
โอ้ยเสียดายอ่ะถ้าได้ป้อมหลุมนี่คือแบบเดินช่ำๆเลยนะ
เอา มันมาได้เหรอ
มันไม่แตกไง โอ้ยเพนกว่ามา โอ้ยหักเลยอีบอเมาอ่ะ
เคลียร์คลิปบ่ดีให้คลิปมันเข้าบ้านเด้อตัวเดียวนั่นน่ะเนี่ยคือบ้านก้านมันนะ
Nice assist.
อ่ะกูเออกูไปกูวิพากษ์มึงได้ไงวะ
<laughs>
อีนาตายามินี่อีนาตายา
เธออยู่ห้านเต๊ะ
โอ้ยไข่มุ้มีฮันมึง เอากูได้กะกูบ่ได้ตั้งใจเด้อ เอาไข่เอ้ยยังมีนี่อยู่ อืมมองจาก นะโลกคุณดินเนอะ โอ้ยกระต่ายอีเวนปักหัวกู ไปก่อนสู้สู้ทุกคนสู้สู้ทุกคนสู้สู้ทุกคนสู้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 ซ่าซ่าปารังกะเย้วิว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 
เออ ของปลอม